ไอ้สัตว์ แม่งแล้วเมื่อกี้แม่งพูดเต็มเต็มเลย
บอกแล้วควายเอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เสียงเฉย
ตายแล้วเนี่ย
เสียงเฉยนะเนี่ย
อ้าว
เอาเสียงไปเลยไม่มีคนอื่นไอ้ควาย
เออฟังเสียงด้วย มีกล่องส้มปะเนี่ย
มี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 
ซ่อมก่อนไหมซ่อมก่อนทีนึงไหม
แต่ว่าเอางี้ได้ป่าวะถ้าเกิดเวลามันสลบหมดอะอย่าเพิ่งรีบปล้นนะเว้ย
เฮ้ยบอกคนอื่นด้วยโอ้โหแม่งชนอีกโอ้โหแม่งกระเด็นด้วยควายเอ้ย
ชนใครอ่ะไม่เห็นชนเลย
ไม่ใช่
กูซ่อมเองกูซ่อมเองกูซ่อมเองลบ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 กูซ่อมเอง
โอเค
มีคนตายด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยตีกู
เฮียไม่รอดว่ะว่ะลงเลย
เหี้ยยี่สิบนาที
ไม่แล้วรถคันนี้ของใครวะรถคันนี้ของใครอะ
ของเรา
ไม่ใช่ใครเป็นเจ้าของอะ
ป้ามั้งไม่รู้
ไอ้หีกูไง
อ๋อ
โอเค
ทิ้งรถได้เฮีย
ขับเลยขับเลยขับเลย
ทิ้งรถได้สัตว์กูดักเลยนะ
ไป
ไปเว้ย
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ารีบ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบปล้นอย่าเพิ่งรีบปล้นนะ
อย่าเพิ่งรีบ
โอเคโอเค
เออไปไปไป
นะปล้นเรเบลปล้น
โอเคโอเครู้เรื่อง
เราจะอุ้มไปพอเหรอ
พอมึงเชื่อเขาดิก็เอาเท่าที่ได้ไง
คนละคนไง
จิ้งเลยไปเลยไปจิ้มเลย แต่ไม่ปล้นไม่ปล้นตรงนู้นไม่ปล้นเรเบลนะปล้นเรเบล ไป
ไปอะไรนะสรุป
ปล้นที่เรเบลคือไปที่แหละไปที่เหมืองก่อนแล้วก็อุ้มไปที่เรเบล
เออแทงที่เหมืองอ่ะแล้วก็ไปคนละคน
เอารถมาด้วย
เอารถด้วยใช่ไหม
เอาด้วย
อ่าเอารถด้วย
คนละครึ่ง
กะรวยเลยนะเนี่ย
ตรงที่หลอมตรงที่หลอม
ไปเลย
ตรงที่หลอมมันไม่ค่อยล็อกตรงที่หลอมไม่ค่อยล็อก
กู กูอาจจะไม่ลงนะกูจะปิดป้ายทะเบียนโอเคไหม
อ่าได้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 
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทะเบียนได้ประกาศจับก็ไม่เป็นไรกูอะไรอ่ะ
เออไม่ใช่รถกู
กูไม่กลัวแม่งเลย
ตรงที่หลอมอ่ะ
นี่เลยแม่ซ้าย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 ก่อนมาซ้ายก่อนซ้ายก่อนซ้ายก่อนซ้ายแล้วก่อนซ้ายโอ้โห
ควาย
รถไฟรางรถไฟ
รถไฟเออรถไฟรถไฟรถไฟเออนั่นแหละ
ไม่ได้
เออ
ไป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 
ไปเออ
หาไปหมดเลยสัตว์
โอ้โหขับโอ้โหเจ้าเช้าโอ้ย
น่าเหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย คันขาวคันขาวคันขาว
ไปเลยไปเรเบลก่อนรอบนึงไปเรเบลก่อนรอบนึงไปเรเบลก่อนรอบนึง
เรเบลก่อนดิ
เรเบล
เรเบลก่อน
เออกูแล้วแป๊บนึง
โอ้ยเกมชัวร์
พี่ผมกุ๊กไก่นะอุ้มได้เหรอ
แล้วแล้วกุ๊กไก่กุ๊กไก่ทำไมอุ้มไม่ได้อะ ไปเร็วเลยไม่ต้องกลัวไปเลยไม่ต้องกลัวใจเย็น
เหี้ยเต็มเลยสัตว์ตำรวจมาได้ไงวะยังไม่ปล้นเลยนะเว้ย
ๆโอ้ย
กูร้องขอความช่วยเหลือรอไปแล้ว
มันไม่มาหรอกตำรวจไม่บุก
ไม่มาเว้ย
ไม่มาอยู่แล้ว
แล้วตำรวจมันรู้ได้ไงวะ
กดกดไก่ไตห้ามพูดนะครับ อันนี้เตือนไว้ก่อน เฮ้ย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 ตำรวจเปล่า
โดนแทง โอ้ย
เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อน
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไกลหมดเลยไกลหมดเลย ไปเถอะ
ไปต่อเถอะต่อเถอะเดี๋ยวมันออก
ไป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 
รีบไปรีบไปมันเดี๋ยวมันออกกันรีบไปรีบไป ไหวไหวไหว รถมันเลี้ยวไม่ค่อยไปนะ
อ่าได้ได้อยู่ไป
ให้เขาเก็บของหนึ่งเลย
เก็บของยังเก็บของยัง
มันไกลไกลเยอะเลย
ไกลทุกคนเลย
ไกลกับใครอะไรเกิดก่อนกันไม่ไม่
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
จริงจริง
ไก่เอาเกิดก่อนเกิดก่อนอยู่แล้ว
ร้อยยี่สิบ
ไก่เกิดก่อนเสมอ
ลงมาเล่นลงมาเล่น
โอ๊ย ใจเย็นครับฮับฮับ
เฮ้ยงัดงัดงัดร้อยยี่สิบได้งัดร้อยยี่สิบเนี่ยคันเนี้ย งัดคนนึงไม่มีที่งัด งัดให้หน่อย
เออไวจัด
นี่งัดให้หน่อยร้อยยี่สิบเนี่ยคันเนี้ย งั ไม่มีใครงัดเลยเหรอ
โอ้ไวจัด
โอ้ยไม่มีไม่มีใครงัดคันเลยเหรอ
ห้าร้อยโลได้นะห้าร้อยโลสองคันเลยนะ
ร้อยยี่สิบ
ไวจัด
เดี๋ยวเอางัดแป๊บนึง
ไวจัด แม่งหายไวจัด ไม่มีอะไรเลย
อะไรไม่เป็นควีน
ไม่มีอะไรเลยเหล็กนิดหน่อย โอเคอยู่ ก็ไม่น่ากลัวนะก็บอกไปแม่งเลยเฮ้ยเช็คไม่ออกดีกว่า
เก็บของแป๊บเก็บของ
ไม่พอ
เฮียไม่มีรถอ่ะ
เอ้า
เอา เอาแล้วรถไปไหนอ่ะ แล้วมาไงอ่ะ
โอเค
โอ้ชี้เอ้ยเอ้ยไปข้างใน เอาไปก่อนนะ
มันไหวมันไหวไปเลยมันไหว
ไปเลยไปเลย
เรเบลเรเบลใหม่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 
เรเบลใหม่เฮ้ยเอาดิ
เฮ้ยอะไรอะ
พวกเราหรือเปล่าสุลต่าน
พวกเรามั้งพวกเราแหละพวกเราแหละ
ไปดูไหมเผื่อเพื่อนโดน
พวกเรามั้ง
มั้ง
พวกเราแหละ
เด็กไหนอ่ะ
พวกเราพวกเรา พวกเรา
ยิงแล้วยิงแล้ว
เฮ้ยเออพวกเราเฮ้ย สีดำแล้วสุลต่านสีดำสุลต่านสีดำเฮ้ยเราไหวเราไหวเราไปที่อื่นเถอะ มันเยอะตรงนี้เยอะ
มันจะรู้นะว่าจะไม่ไหว
ตรงนี้เยอะ
จริงๆไม่โดน
ไป ไปไป จี ที บี อ่ะไม่น่ามี
แป๊บนึงแป๊บนึงพวกเราเปล่าอ่ะ
พวกเราพวกเรา ไปไปไป
ไปไปไป
ไหวมันไหวไปเถอะ
มันน่าจะกลับกันหมดแล้วเพราะว่าไอ้สัส
ไปจริงเอาแม่งให้หมดเลยสัตว์
เฮียไหนเอา
บาดวะ
ไหนเอาตรงเหมืองวะ
เหมืองกลับไปกูโดนตำรวจจับเอาปะ
อะไรอ่ะ
confirm กลับไปโดนตำรวจจับตำรวจดักแล้ว โอ้สวยยังไม่ได้ปล้นตำรวจมาได้ไงวะ
นั่นน่ะดิ เขาบอกหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร ยิงให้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 
เร็ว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 
ลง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  เออหลบหน่อยครับ ขอบคุณครับ
งัดรถเลยเดี๋ยวกันให้งัดรถเลย เฮ้ยเสื้อเขียว
เหี้ยแม่งงัดรถเขา
เลย ปนแล้วปนแล้วงัดรถเลย
แม่งงัดรถเขา
มีที่งัดงัดเลย
แม่งงัดรถเขา หอนเลย
ด้วยฮัลโหล
แม่งงัดรถเขา โคตรรั่ว ไม่มีอันนี้มีไหม มีไหม
เจ็ดยังเจ็ด
ห้าร้อยโลคันนี้อะพี่
มันฝืด โอ้ยเจ็ดเจ็ด copper สามร้อย เจ็ด copper สามร้อย
แล้วคันนี้อะพี่
ข้างไหน
โปรเจกต์ปล้นได้นะโปรเจกต์ปล้นได้
ไม่เขาเพิ่งตีจบมาไม่ใช่หรอ
มันเป็นโปรเจกต์เรื่อง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เป็นโปรเจกต์เรื่องไม่ได้โปรเจกต์ของ
เอาเหรอ
เออ
ไม่เจ้าดำสองคนเอาบ้างเหรอ
แล้วกระเป๋าอะไร เฮ้ยมาตรงนี้หน่อยกระเป๋าอะไรกันเรียกให้หน่อย
ไปเร็วไปเร็ว
กระเป๋าอะไร
แสดงว่ามีของหาย
กระเป๋าอะไร
สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งสี่สองหนึ่งสี่
กระเป๋าเติมเต็ม
ยี่สิบโลยี่สิบโล
โอ้ย กระเป๋าอะไร โอ้มันงัดละโอ้ไอ้เชี่ยเฮ้ยกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
เก้าหกศูนย์เก้าหกศูนย์ เหี้ยไปด้วยเก้าหกศูนย์
รถก่อนแค่นี้ต้องซ่อมไปหน่อยดิ
เก้าหกศูนย์
เอากระเป๋าอะไรอีกเดี๋ยวแป๊บนึงงัด
เก้าแปดแปด
มามาอยู่ใกล้ๆหน่อยดิเวลางัดอ่ะโอ้โห
สี่สองหนึ่งสี่สองหนึ่งสี่
รอแป๊บนึงต้องงัดใหม่อีก
เก้าหกศูนย์
แป๊บนึงแป๊บนึง
ช่วยกันอีกคนได้ไหมจะได้กี้ไวๆเอาไหม
เอากระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
เก้าแปดแปดเก้าแปดแปด
หนึ่งเก้า
สองหนึ่งสี่
หมดแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ยหมดแล้ว
เฮียกูอยากเอาหมอ
โอเค
ไปไปคันเดิม
ไป
คันเดิมคันเดิม
พี่ขับเลย
เมือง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 พี่ขุดเมือง
ฮะ
เมืองขุดเมืองไม่เอาที่ขุดที่เราดิทองไม่ทองทอง
ไปไหน
เหมืองเหมืองดีกว่า
ทองไปใกล้
ทองปะล่ะทองใกล้ๆปะล่ะ
ทองทอง
ทองใกล้ๆแม่งเลยทอง
ฟังไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์
ทองทอง
ควายข้างหลัง
ยิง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 
ทำไมผมลงรถอ่ะ
เมื่อกี้มีโจรมายิงมึงแต่มันขอโทษแล้วยิงผิดมั้งไปกลับแรงก่อนไอ้บอสระวังมึงดูดิโจรชุม
เจอครับพี่
ใจเย็นใจเย็นโจรใจเย็นโจรใจเย็นกี้โหลุมเลยเหรอ
โอ้ยโอ้ยเย็นไว้ไปรุ่นเย็นไว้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 ขอขอก่อนด้วย
โจรอาวุธครบมือเลยวะ
ไปเถอะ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 
ไป
ไปเถอะทองทอง
ไปจุดประสงค์หลักกันเถอะ
ทอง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 
เฮ้ยไม่ปลุกกระโจนเลยนะพุ่งเข้าไปเลยนะ
ทองนัดเดียวเลยนะ
พุ่งเลยนะทีเดียวเลยเอาแค่เปล่า
นัดเดียว
เกือบเกือบเลยสัตว์เมื่อกี้ไปยิงเสื้อดำไอ้เหี้ยแม่งลงมากูตกใจเลย
บอกก่อนว่าถ้าสมมติว่าขโมยคันไหนได้เอาคันนั้นมาด้วยนะ
ได้เลย
ข้างล่างดีกว่าคันนี้ช่างแม่งก็ไปเจ้ามัน
ลงไปน่าจะลง
ข้างล่างหมดแล้วต้องเอาคันนี้แหละ
เอาแค่นี้ก็ได้
คันนี้แหละคันนี้แหละ
เร็ว
ขึ้นรถให้
เฮ้ยเฮ้ยไม่ลงอ่ะเฮ้ย
ไอ้รถมาไอ้รถมาเร็ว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 ตำรวจมา
โอ๊ย
ตำรวจมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
ตำรวจตำรวจตัวเดียวตำรวจคนเดียวตำรวจคนเดียวตำรวจคนเดียว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รออยู่รออยู่
ไปขวานไปขวานไปขวานเล่นเลย
เข้ามาโชว์เข้ามาโชว์
ยิงยิงให้หน่อยยิ
ยิงยิง
ยิง
ใจเย็นๆจะตายแล้วเร็ว
ยิง ยิง
ไหลคันเลยเร็วๆไหลคันเลย
ขึ้นดีกว่า ขึ้นดีกว่าเร็วๆ
รถที่ไหนเอ้ารถ รถไป ไปถึงเรเบลไปถึงเรเบล ไอ้เทปไม่ต้องรีบขับไปถึงเรเบลไปถึงเรเบลน้อง ขับไปขับไปไม่ต้องรีบ เออไม่ถึงไม่ถึงตัวมึงไม่ถึงตัวมึงไม่ถึงตัวมึงชัวร์ ไม่ถึงตัวมึง เอ้ยเร็วเร็ว เร็วเร็วไอ้สัส
อยู่เบลเก่าเลยเชื่อดิ
เฮ้ย
นี่ไง
เอาอยากได้เหรอเฮ้ยไม่มีคนมา
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เฮ้ยเรียกพวกเราดิ เร็ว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 
ยิงดิยิงดิยิงดิ นี่ไงนี่ไง
เฮียอะไร
เอาดิเอาดิเอาดิ
อ่ะยิงเฮียอะไรยิงเฮียอะไร
โอเคมึงเก๋าเว้ยอย่าหนีมันอย่าหนีมัน เอามัน เฮ้ยเอามันไอ้สัส เอามัน เอามันเอามันเฮ้ยมาดิ เป็นที่อะไรสัส มึงเจ้าใช่เปล่า
อย่ารับกันอย่าให้พี่อย่ารับกันพี่อย่ารับกัน
ผมขอโทษครับพี่
เอามันเอามัน
มันดี ส่งเก่งเลย
ซองมีปืนนะพวกมึง
พี่พี่ที
ซองฮิปซุปเปอร์ฮีโร่เหรอมึงอะฮะ ซุปเปอร์ฮีโร่เหรอ
เพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบหลบหน่อยหลบหน่อย
เฮ้ยลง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  โอ้ยสัตว์ ไอ้สัตว์
ขวามือยิงขวามือยิงเห็นป่ะมันรถ ไป
ยิงหน่อยยิงหน่อยเข้าไปขึ้นรถ
กูไม่รู้กูไปก่อน
เฮ้ยเอาเพื่อนมา ขึ้นรถ โอ้โห ไอ้เหี้ย เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถ
ถอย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 
ใครปิดกลางกูเนี่ย ขึ้นรถ
ล้มกูล้ม
ขึ้นรถ
กูล้ม รอรอรอแป๊บนึงล้ม
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนยิง
ขอลงขอกลับออกขอออกหน่อยครับ ขอออกหน่อยได้ไหม
เอาอย่าตีครับอย่าตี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 ถ้าตีตีผมตีคืนนะ
โอ๊ยไอ้เหี้ยกูบอกให้ขึ้นรถ ไอ้เชี่ยเอ้ย
ยี่เฉินดีกว่ายี่เฉินดีกว่าแล้ว
ใช่ผมเข้าไปด้วยผมไปด้วยผมไปด้วย
ไหนไหน
หนูขออยู่ตรงนี้
ข้างหน้า
หนูขออยู่ตรงนี้
อะไรเนี่ย
ก็ฉันอยู่ไหนไม่รู้เขามันหนีกันด้วยหมดแล้ว เอ้าเขายิง พี่ผมว่าเขายิงเราด้วยปะหรือละ ยิงนะเขายิงพี่คนพี่ยิงเราอยู่ พี่ผมต้องปลดมืออะไม่ผมถอดหน้ากากไม่ได้ โดนแล้ว
ไอ้ควายไอ้ควาย
เร็วๆดิเร็วๆดิ
ผมไม่ยิงโจรตำรวจยิงผมทำไมอ่ะ
ยิงโจรก็แย่แล้วผมโดนคุณยิงมาสองรอบแล้ว
ไอ้โจรโอ้โห
ยังถือปืนอยู่เลยดิดูดิดูดิ
ก็ผมยิงโจร
เอาจับผมเฉย ไม่ได้เลยคุณตำรวจผมยิงโจร เอาผมยิงโจรเฉยเลย
เออไปไป เอาออก
เอา แล้วเขายิงผม อะไรวะเนี่ย
อย่ายิงเขาอย่ายิง
หนูพี่รับฟิกให้หนูไหม
ไม่มึงมึงไอ้นี่มีเข็มมีเมื่อกี้มันวิ่งวนที่อยู่ ไอ้บาง
ไม่มีผมไม่ขอโทรศัพท์ไม่ได้ เรียกมันไปให้ไกลๆให้หน่อย
โมวะ
ฮัลโหลพี่ ผมไม่มีล็อกพีค
บีบีที่มีที่มีที่มีขับไปรถอื่นขับไปรถอื่นเขาที่
แล้วขับไปตรงอื่นปะ เชี่ยอย่างเนียน ผมลงไม่ได้พี่
ต้องลงมานี่เดี๋ยวกูขึ้นไปรถมึง
พวกพี่ต่างคนต้องลงอ่ะพวกพี่ต่างคนต้องลง
หลับบอกไปนั่งสี่ใช่ปะ
ใช่สามมานั่งสี่กันนะพี่ หมดยัง
วะ
นั่งสามนั่งสาม
อ่ะกดปะ
เออไอ้เหี้ยดีขึ้น
เรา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 
สภาพเยอะ เกม คนทองด้วย
หือ
ใครอีกวะน่ะ ใครอ่ะข้างบนอ่ะ
สุลต่าน ใครอ่ะ
ดูดิ
โอ้โหไม่รอดหรอก เดี๋ยวว่าเขาก็ยิงเราอีกพี่แล้วบอกว่าเรายิง หรือว่าตามตามลำดับตามตามลำดับเขาอะ ฟอร์มเสียงทำไมอะแล้วไม่ฟอร์มเสียง
ไม่เกี่ยวครับไม่ใช่โจรครับผมผมไม่ใช่โจรครับ
เอาไม่เหนื่อยอะ
คนได้เยอะปะ
โหพี่ไม่ได้เฮียเลยพี่ตรงๆอะ
ได้มัน
ได้มันเลย ไอ้โนโนของเลยอะ
นี่มันหมดเยอะจัด
ตำรวจมันเยอะพี่ แต่เมื่อกี้พวกเสียไม่ได้มาเป็นเป็นผู้พิทักษ์พี่พิทักษ์ไง
สวัสดีครับไม่ใช่โจรครับ สวัสดีครับไม่ใช่โจรครับพี่ตำรวจ ใช่ครับ
เราเป็นใครอะครับ
เออผมเป็นพลเมืองดีครับขับรถผ่าน
ผมก็ไม่ใช่โจรครับ
มีมีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรครับ
ครับ ผมกลัวครับพี่
แล้วตำรวจไม่ค่อยถูกโฉลก
ปุ้งปังเลยอ่ะ
น่ากลัวจริงครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับเอาตำรวจเยอะครับ
จับโจรได้ยังครับ
น่าจะจับได้แล้วนะครับ
อ๋อ โอเคโอเค โจรครับพี่
โจรเยอะเยอะ
พี่ไปดูตำรวจดีเยอะวะ
พาพาไปนิดกูจะออกกูจะออกประเทศละเพื่อน
พักแล้วยังพักเลยเหรอ
ใช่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 
กูไปเหมือนกัน
พี่เอาพักเหรอ
ใช่
โอเค ฮัลโหลพี่
ไม่
พี่สั่งมาจีแยกย้ายเปลี่ยนชุดเลย
เออเอออ่ะเออไอมันจะมีคนหลงเหลืออยู่ไหมลองถามถามมาดิเพราะว่ามันมีคนเด็กแก๊งเราวิ่งออกมาเรื่อยๆเนี่ยหลบหลบอยู่อะไม่รู้หลบอยู่ไหนบ้าง
ถ้าไม่ไม่รู้อะแต่อันนี้ผมกับเฮยหลง
พี่เจอเปตีเจอมังกรเนี่ย
ผมก็เฮยหลงผมกำลังมาแลนด์เดี๋ยวผมกลับไปดูให้ก็ได้เดี๋ยวกลับไปดูให้
ไอเอางี้เดี๋ยวพี่ลองวนๆดูรอบๆหนึ่งถ้าไม่มีพี่ไปกับเบรกชุดเลย
นี่โดนโดนแค่สี่คนปะ ถ้าโดนจับ โดนปรับแค่สี่คนปะทำคดีอะ สูงสุดอะ
ผมจะใช่ครับพี่เพราะเราทำข้างนอกมาเข้าข้างในถูกปะ
อืม